สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ทำอาหารฝรั่งอุ้ย วันนี้ทำกับข้าว ทำปลาค่ะ เป็นอาหารฝรั่ง เขาเรียก ปลากระแทงค่ะ ปลากระแตงอะไรประมาณนี้แหละ <laughs> อาหารฝรั่งค่ะ <laughs> ผัดกระเทียมกับหัวหอม แล้วก็จะเอาผักรวมๆเนี่ยค่ะมาผัด นะคะ แล้วเรา เตรียมใส่ อันนี้จะทำใส่เตาอบค่ะ ผัดแค่ให้มันผักมันยุบอะค่ะ อันนี้ทำทานเองที่บ้านค่ะ <laughs> แต่ก็จะมีเพื่อนมากินด้วย ไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ลองค่ะ ลองทำดูอาหารฝรั่ง จะใช้ปลาคอดนะคะ แล้วก็ ทานกับข้าวสวยค่ะ อร่อย <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบ <laughs> นะคะ แค่ผัดให้เขาสลดค่ะ ผัดให้หอม ผัดกับน้ำมันมะกอกค่ะ เพราะว่าวันนี้เนยไม่มีเนยหมดยังไม่ได้ไป ซื้อกับข้าว พรุ่งนี้ถึงจะได้ไปซื้อค่ะ ก็เลย ผัดกับน้ำมันมะกอกก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่พริกไทยดำด้วย นี่เดี๋ยวไว้เติมอีก ผัดใส่เกลือด้วยค่ะ นิดหน่อย ไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำสต๊อกด้วยนะคะ จะใช้สต๊อกผัก น้ำซุปอะค่ะ น้ำซุปผัก บ้านเราเรียกคนอนะคะคนอรสผักอะค่ะ เพราะว่า ถ้าใครที่ไม่กินเนื้อหมูอย่างเงี้ยค่ะไม่กินหมู อย่าง ใครมีเพื่อนที่เป็นอิสลามเงี้ยค่ะ ก็ใช้ คนอรสผักนะคะ เขาจะได้ทานได้ด้วย ผัดให้หอมค่ะ ผักนี่เป็นผักรวมๆค่ะ แล้วแต่เราชอบผักอะไรเราก็ใส่นะคะแต่ผัดก่อน ผัดให้เขาสลด หอมมากเลย ปิดเตาไว้ก่อน พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้แบบนี้เลย ค่ะเพื่อนๆนี่คือปลาคอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นชิ้น อย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ เป็นชิ้นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ เหมือนลูกเต๋าอะค่ะ จะได้ตักทานง่ายๆนะคะ อันนี้เราทำสไตล์ของเราเองนะคะ ใครชอบก็ลองทำดูได้ค่ะ ถ้าจะทำให้สามีทานนะคะ สามีที่เป็นฝรั่ง ฝรั่งจะชอบทานปลาอยู่แล้วค่ะ แต่เป็นปลาคอดนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมไว้ <laughs> อันนี้คือคนอนะคะ คนอรสผัก เดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยว อันนี้มันเหลือของครั้งที่แล้วเนาะ เหลืออยู่หน่อยนึง ใส่ลงไปด้วย อันนี้จะเป็นก้อนหนึ่งนะคะ เราผ่าครึ่งใช้แค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเราใส่ก้อนเล็กๆไปแล้วเนาะ เนี่ย ก็คนให้มันเป็นน้ำซุปสำหรับใครมีเพื่อนเป็นมุสลิมนะคะ ก็ไม่ต้องใช้คนอรสหมูนะ รสไก่ได้ แต่รสหมูไม่ได้ก็รสไก่รสผักนะคะ เขาจะได้ทานด้วยอย่างสบายใจ <laughs> เนี่ยค่ะ แค่คนให้ละลายแล้วก็พักไว้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกันอีกที รวมกันอีกทีนะคะละลายแล้ว เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมมารวมกันนะคะ ผักที่ผัดไว้ อาหารฝรั่งจะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ง่ายมาก <laughs> นี่คือเนื้อปลาเนาะ ที่ เราเตรียมไว้ หั่นเป็นลูกเต๋าเงี้ยแหละ เวลาตักทานก็จะง่ายค่ะ นี่เราจะไม่ผัดปลาก่อนนะคะ เพราะว่าปลามันสุกไม่ยาก แป๊บเดียวก็สุก เมื่อกี้สามีออกไปซื้อเนยให้ <laughs> แล้วก็นมสดค่ะ ก็ นี่น้ำคนอนะคะ น้ำคนอเริ่มอุ่นแล้ว ไม่ร้อนนะคะ ที่เราต้มไว้ วันนี้ซักผ้าด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องใส่หมด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เติมครีม เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ที่ใช้ผสมอาหารแบบนี้ค่ะ ใช้ทำอาหารค่ะ กราแตงจะต้องใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ถ้าฝรั่งทำเองจะใส่เยอะมาก <laughs> แต่เราคนไทยเราไม่ใส่เยอะ ถ้าไม่ใส่น้ำคนอนะคะ น้ำซุป ก็ใส่นมค่ะ ใส่นมแทน เพื่อครีมจะได้ไม่ข้นเกินไปค่ะ แต่เราใส่น้ำคนอค่ะ จะดีกว่า เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเพิ่มเกลือหน่อยนึงเนาะ เมื่อกี้ใส่เกลือนิดเดียว ฝรั่งกินเค็มค่ะ <laughs> แล้วเขาจะถามหาเกลืออีก ทำกับข้าวทีไรเขาจะใส่เกลือ เอาเกลือมาอีกสิ <laughs> เขาจะขอเกลือนะคะ ส่วนมะนาวเราจะบีบทีหลังนะคะ มะนาวเหลืองนะคะ จะได้ไม่เปรี้ยวมาก ถ้าใส่ต้องใส่มะนาวเหลืองค่ะ ถ้าใส่มะนาวสีเขียวมันจะเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวจัด มันจะไม่อร่อย นี่เราก็จะวางเนยลงไปนะคะ 2 ชิ้น ใครชอบเนยก็ใส่ลงไปเยอะๆได้ แต่เราใส่2ชิ้น เป็นเนยแข็งนะคะ ที่นี่จะใช้เนยแข็งแบบนี้ค่ะทำอาหารเนาะ อุณหภูมิ 200 แต่เป็น อบด้านบนแล้วก็ด้านล่างด้วยนะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พร้อมใส่เตาแล้ว เตาร้อนแล้วค่ะ วางให้อยู่ตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ระหว่างรอปลาสุกแล้วก็มาหุงข้าวกัน นะคะ สองกระบอก หุงสามแก้วค่ะ แก้วพลาสติก เป็นแก้วกาแฟ <laughs> นะคะ ล้างก็ล้างให้สะอาดนะคะ ใครอยากล้างนานๆหลายๆรอบก็ได้นะคะ แต่เวลาทำวิดีโอนี้เวลาวิดีโอมันจะสั้น เราก็จะ ตัดออกไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ล้างข้าวนี้แล้วแต่คุณจะ ล้าง 5 นาที 10 นาทีก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ของเราวิดีโอมันจะคลิปสั้นๆนะคะ เราก็จะไม่โชว์นานนะคะ อันนี้คนไทยทำเป็นค่ะ คนไทยรู้ดีว่าต้องหุงข้าวยังไง แต่ส่วนใหญ่ต่างชาติจะไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ง่ายๆคือล้างให้น้ำใสค่ะ เนี่ยน้ำใสแล้ว ก็คือน้ำสุดท้ายแล้ว ส่วนใหญ่ต่างชาติเขาจะหุงข้าวใส่เกลือ บางคนก็ใส่เนย แล้วแต่เขาจะ ชอบแบบไหนเนาะ แต่ของเรานี่หุงใส่น้ำเปล่าเฉย วิธีตวงน้ำนะคะ <laughs> อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ จะไม่ สามารถใส่น้ำเยอะได้เนี่ยข้าว3กระบอกเราจะใส่น้ำประมาณนี้ จะสังเกตเห็นนะคะ เนี่ยเอานิ้วมือจิ้มลงไป ไม่ถึง2ข้อนะคะ เพราะว่าข้าวมัน3กระบอกเอง <laughs> นี่คือการวัดของเรานะคะ สมัยก่อนก็ยังอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นเทคนิค ในตัวของเราเอง ไม่ต้องไปนับ ว่าต้องใส่กี่ถ้วยอะไรเงี้ย มันยุ่งยาก ก็เช็ดก้นหม้อให้แห้ง ค่ะทีนี้เราก็ไปเสียบปลั๊กหุงเลย ค่ะอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวธรรมดานะคะ ซื้อมาแบบถูกมาก ไม่ซื้อแพง <laughs> ค่ะ กดแล้วก็รอ
Full isolation and containment protocols. Physical and chemical barriers up. Wait. This is the city's water supply.
สุกแล้วจ้า
But there is water. Yes, eventually it closes down into the earth.
Why all these people here?
It's a tourist attraction. The acoustics are excellent.
ปลามันสิสุกง่ายเนาะค่ะเนาะ
Very popular.
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมแล้วก็ บีบน้ำ มะนาวเหลืองใส่นะคะ
Spread in the air.
นี่อบ 25-30 นาทีอะค่ะ
Get in or out.
น้ำมันก็จะแห้งลงนะคะ ข้าวสุกพอดีเลย เป๊ะตรงกันเป๊ะเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูข้าวกันนี่ค่ะ <coughs> ข้าวหุงสวยมากค่ะ
Blood red waters of the lagoon that reflects no star.
อร่อยค่ะสำหรับคนไม่กินเค็มนะคะ แต่คิดว่าแฟนคงจะเติมเกลือลงไปอีกอะค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวนะคะ มะนาวครึ่งซีกค่ะ
Here, this way. Medusa.
ครึ่งซีกก็พอ
Belongs to a specific category of marine spirits, the fog monsters. Yes.
The color, the columns, exactly what we saw in the video.
มะนาวจะทำให้ปลาหอมนะคะ ทานกับข้าวอร่อย ใครชอบพริกก็หั่นพริกใส่ด้วยก็ได้ จะออกรสเผ็ดหน่อย แต่อันนี้จะไม่ใส่พริกค่ะ ข้าวมันหัวกะดีดค่ะ ต้องรอให้มันนั่น ไอข้าวนะคะ ให้ไอมันออก ให้ข้าวมันขึ้นก่อนนะ ลืมเนาะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เพิ่มรสชาติขึ้น อร่อย อันนี้ถ้าแฟนเขาชอบเค็มก็จะให้เขาเติมเกลือเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เติม เพราะเรากินไม่ค่อยเค็มนะคะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย